โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์คลิปแรก 3 คู่จาก 3 ลีกนะครับไปเริ่มที่เวลาตี 2ตรงเอเดดิวิซีเนเธอร์แลนด์นะครับ NAC เบรด้าอันดับ 12 จะเปิดบ้านเจอกับสปาร์ตารอตเทอร์ดัมอันดับ 16 นะครับเบรด้า 27 แต้มจากการชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 13 เกมล่าสุดบุกแพ้อูเทรคไป 0-1 นะครับตัวหลักมีครินส์ลีแมนกองหน้าเป็นซิดนีย์ฟานฮุยดองกับเอเลียสโอมาซันนะครับเจอกับสปาร์ตารอตเทอร์ดัม 23 แต้มจากการชนะ 5 เสมอ 8 แพ้ 11 เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มวิลเลมทเวมา 4-0 นะครับมีชุซุเกะมีโตะตัวญี่ปุ่นมิเชลฟานเบอร์เกนนะครับต่อมาเป็นฟอร์โทเบียสลาลิเซนนัดที่แล้วยิงคนเดียว 2 ลูกนะครับนัดแรกเจอกันเบรด้าบุกชนะ 2-0 นะครับคู่นี้ตามหน้าเสือใกล้เคียงเสมอไหนเสมอกันครับฟอร์มภาพรวมช่วงนี้สปาร์ต้าดีกว่านะครับเบรด้าไม่ชนะมา 5 เกมแต่พอไปดู head to head เบรด้าดีกว่านะครับเกมแบบนี้พี่เจตมองว่าวัดใจ NAC เบรด้าในบ้านปิดประตูแพ้แย่สุดคือเสมอนะครับไม่เสมอก็เบียดชนะเชียร์เบรด้านะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
คู่ต่อมาตี 2:45 ครับไปที่สลาอิตาลีกายารีอันดับ 15 จะเปิดบ้านเจอเจนัวอันดับ 12 กายารี 25 แต้มจากการชนะ 6 เสมอ 7 แพ้ 14 เกมล่าสุดบุกแพ้โบโลญญาไป 1-2 นะครับดาวดังก็เยอรี่มีนารัสวานมารินข้างหน้าเป็นโรเบโตปิโคลี่กับซิโตลูวัมโบนะครับเจอกับเจนัว 31 แต้มจากการชนะ 7 เสมอ 10 แล้วก็แพ้ไป 10 นะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเอมโปลีมา 1-1 นะครับมีมอร์เทนเฟรนดูปมิลานบาเดลนารุกจูเลียมาเซียสเล่นกับอันเดียปีนามอนตินัดแรกเสมอกัน 2-2 ที่บ้านเจนัวนะครับคู่นี้ตามหน้าเสือเขามองกายารีเป็นต่อเนื่องจากเล่นในบ้านแม่ตะบอกเลยครับฟอร์มภาพรวมไม่ได้เหนือกว่าเจนัวนะครับกายารีแพ้มา 2 เกมติดด้วยเกมแบบนี้ซื้อ 2 มุมวัดใจเจนัวครับมีโอกาสมีแต้มจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ ปิดท้ายที่เวลาตี 3ตรงนะครับเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนอริชซิตี้อันดับ 11 จะเปิดบ้านเจอออกฟอร์ดอันดับ 18 นอริช 48 แต้มจากการชนะ 12 เสมอ 12 แพ้ 11 เกมล่าสุดบุกเสมอแบล็กเบิร์นมา 1-1 นะครับมียาคอบโซเลนเซนนารุบอคาไซลุยส์ดอบบินกองหน้าเป็นโจชัวซาเจนนะครับเจอกับออกฟอร์ด 38 แต้มจากการชนะ 9 เสมอ 11 แพ้ 13แพ้ 15 นะครับเกมล่าสุดก็แพ้คาบ้านให้กับโคเวนทรีมา 2-3 นะครับตัวหลักๆก็มาร์คแฮร์ริสไทเลอร์กูดรัมกองหน้าเป็นโอเล่โรมานี่นะครับนัดแรกเจอกันออกฟอร์ดเปิดบ้านชนะ 2-0 ครับนี่เป็นโอกาสที่นอริชจะเอาคืนนะครับเพราะว่าออกฟอร์ดอยู่ในช่วงฟอร์มแย่แพ้มา 3 เกมติดส่วนนอริชก็ต้องพยายามทำอันดับขึ้นไปในพื้นที่เพลย์ออฟให้ได้นะครับต้องเร่งในช่วงนี้ครับเป็นโอกาสที่นอริชจะคืนฟอร์มครับพี่เห็นมาว่านอริชจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูได้นะครับสรุป 3 คู่คลิปแรกชอบไปที่ NAC เบรด้าเจนัวและนอริชซิตี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย